สวัสดีครับ ผมนายทิติพงษ์เพชรคงครับรหัส6711233 219ครับผมสาขาวิชาดนตรีนะครับ ตามมาเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ในตัวแทนนักศึกษานะครับ ก็ ผมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ เทคโนโลยีในศตวรรษที่ 21 นะครับผม ก็สำหรับตัวกับผมเองแล้วนะครับ เทคโนโลยีนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากนะครับสำหรับ การใช้ชีวิตในณตอนนี้นะครับผม เทคโนโลยีนี่เป็นอีกหนึ่ง ก้าวสำเร็จของมนุษย์เองนะครับผม ผมเองคิดว่า เทคโนโลยีเนี่ยสำคัญต่อผมเองแล้วก็ทุกๆคนนะครับ เทคโนโลยีมันสามารถที่จะพัฒนาในด้านต่างๆ ได้ อย่างเช่น การศึกษา การเดินทาง การค้าขายเป็นต้นนะครับผม ในส่วนของเทคโนโลยีเนี่ย สิ่งที่ ผมเองนั้นจะนำมาประยุกต์ใช้ได้นั้นมีอะไรบ้างก็คือการสั่งของออนไลน์ครับ หรือไม่ก็การ เรียนการศึกษาโดยใช้ AI ในการจดบันทึกต่างๆ ที่อาจารย์นั้นได้สอนมา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งประโยชน์สำคัญที่สามารถทำให้ผมนั้นสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมของยุคสมัยใหม่ได้อย่างลงตัวครับผม